สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดร่องเสือเต้นตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ผมจะนำพาท่านไปกราบพระขอพรไปเที่ยวชม ซึ่งเป็นวัดแห่งเดียวในจังหวัดเชียงรายครับ ที่มีสีน้ำเงินนะฮะ วัดสีทองวัดสีขาวผมก็นำพาท่านไปเที่ยวชมมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวชมวัดสีน้ำเงินกันบ้างครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะครับ ได้มาสร้างขึ้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะนำพาท่านไปกราบพระไปขอพรไปเที่ยวชมความงามอลังการของวัดร่องเสือเต้นแห่งนี้กันครับผม วัดร่องเสือเต้นกล่าวกันว่ามีอายุอยู่ในช่วง 80 ถึง 100 ปี และได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่โดยเริ่มสร้างวิหารหลังนี้ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2548 โดยประติมากรนามว่าพุทธากาบแก้วหรือที่ชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าสลานก ผู้ซึ่งมีความสามารถทางด้านประติมากรรมแนวพุทธศิลป์และเป็นผู้ที่ได้ร่วมสร้างวัดร่องขุ่น ถือว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์เลยทีเดียว ดังนั้นความโดดเด่นวิจิตรสวยงามทั้งภายในและภายนอกวิหาร หลังนี้ก็ถูกสรรสร้างหรือถอดแบบออกมาจากวัดร่องขุ่นนั่นเองครับผม ในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธราชมงคลบดีตรีโลกนาถสีขาวมุกสวยงามมากทีเดียวครับสำหรับท่านที่เดินทางมายังวัดร่องเสือเต้นแล้วก็ไม่ควรพลาดครับ เข้ามากราบองค์พระประธานและทำบุญขอพรกันได้ องค์พระประธานในวิหารหลังนี้ใต้ฐานได้บรรจุไว้ซึ่งพระรอดลำพูนวัดมหาวันจำนวน 88,000 องค์ และบรรจุแก้วแหวนเงินทองอีกมากมายครับ ส่วนพระเศียรนั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพระองค์ได้พระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านได้รับชมอยู่นี้ครับ คือความสวยงามของวิหารวัดร่องเสือเต้นแห่งนี้ บริเวณฝาผนังวิหารลายล้อมไปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ที่สรรสร้างขึ้นด้วยความวิจิตรสวยงามทีเดียวครับผม
请摘下帽子，请摘下墨镜，衣服要整齐。
พญานาคคู่ที่เห็นอยู่หน้าวิหารนั้น สลานกได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นลักษณะโครงสร้างที่เข้มแข็ง เขี้ยวเล็บแหลมคมน่าเกรงขาม แต่มีความอ่อนช้อยสวยงามตามศิลปะทางล้านนาของเรานะครับ ภาพรวมด้านนอกวิหารวัดร่องเสือเต้นซึ่งมีความกว้าง 13 เมตร ยาว 48 เมตร สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2559 รวมเวลาสร้างทั้งสิ้น 11 ปีนะครับผม วิหารหลังนี้แหละครับที่สลานกสร้างขึ้นเป็นอันดับแรก หลังพระวิหารนั้นก็ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปปางห้ามญาติองค์ใหญ่ทีเดียวครับ เมื่อเราเดินลงมาจากวิหารด้านหลังก็จะพบกับพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี 5 พระองค์ ซึ่งมีความสูง 20 เมตร ยอดองค์พระธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกท่านพระราชทานบรรจุไว้ยอดพระธาตุ 5 พระองค์แห่งนี้ พวกเราก็มากราบไหว้บูชากันได้นะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ นำพาท่านมา กราบพระขอพรทำบุญยังวัดร่องเสือเต้น ตำบลเวียงกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมกันอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวครับ ทั้งนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเราเอง แล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างชาตินะครับ มาด้านในนี้นะครับ เนี่ยโบสถ์สีน้ำเงินหรือครามอมสีทองนะครับ เนี่ยสวยงามทีเดียวครับ ขอหาโอกาสมาเที่ยวมาชมกันครับ รับรองว่าท่านจะมีความสุขในการรับชมครับผม เอาละครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครูพยนต์ channel พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีครับ